โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Heart of Iron 4 กับผมPhuMiอีกแล้ว และนี่ก็คือ Equestria at War Part ที่ 4 แล้วนะครับผม ซึ่งใน part ก่อนเนี่ยเราก็ได้ ทำการเตรียมตัวนะครับสำหรับการบุกของแชงลิงเนาะ ซึ่งแชงลิงเนี่ยก็มีทหารเยอะมากนะครับ มีเป็นล้านนายเลยนะครับ แต่เราก็มีน้อยนะครับ มี 300,000 นายเองนะครับ แต่ว่าเรากำลังเกณฑ์มาอยู่เพิ่มอีก 200,000 นาย โอเค ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะบุกตอนไหนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ เร่งเกณฑ์ทหารแบบไม่สนอะไรเลยนะครับ คือแบบ ลงได้ลงนะครับ ป้าบเขาให้ สตาเลียนการ์ด คุมไว้ ทหารพวกนี้ก็
Neither snow nor rain can stop us.
ปล่อยเข้าไปนะ โอเค ดูคือพวกนี้มันพวกแชงลิงอะมันฝึกรอแล้วอะ
Our lands must be preserved. Magic makes us strong.
โอเค สำหรับโฟกัสเนี่ยเรา part ก่อนเนี่ยเราก็ได้แก้ debuff แล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ประเทศเราไม่มี debuff เลยเลยนะฮะโอเค แล้วทีนี้เราจะไปเน้นใส่ไหนดี อ๋อ อันนี้คือโจมตีแชงลิงได้เลยเหรอ เราเป็นฝ่ายโจมตีไม่เอานะฮะ อันนี้ อ๋อ โอเค ใช่ใช่ คือ general เราน้อยมากนะฮะ แล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไปกดตอนไหน ไม่ เราต้องหา Army Experience มากดอันนี้ด้วยอะไรเนี่ย แย่ โอเค เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่มันบอกมี New General อะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะ เอาลงนะ โอเค ทหารเรา ก็ได้ละ
Ready to do our part.
New General อะไร New General in the Military Staff โอเค อันนี้ประมาณว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีความสุขมาตลอดเนาะ การทหารจึงไม่จำเป็นก็ สไตล์เดิมกับ ครั้งก่อนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เตรียมพร้อมแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ชิต เยอะมาก เฮ้ย เยอะ เยอะ เฮ้ย มีแอปเปิลแจ็คด้วย สุดยอด เอ้ย มีใครคุ้นๆอีกไหม ฮะ เอ้ย เดี๋ยว พิงกี้พายเหรอ พิงกี้พายเหรอ โอ้ my god พิงกี้พาย เอาจริงดิ เหลือทวายไลท์แล้วเนี่ย ทวายไลท์อยู่ไหนอะ เดี๋ยวพิงกี้พายแกเป็นทูตไม่ใช่เหรอ What the heck พิงกี้พายแกเป็นทูต ทำไมแกมาเป็น general โอเคไม่ เป็นไร
Neither snow nor rain can stop us.
เราจะเกณฑ์ทหารมาใส่เยอะๆเลยนะฮะ โอเค เกณฑ์ทหารมาเยอะๆเลย แล้วเราขาดอะไรเนี่ย โอ้โห artillery ไม่พอ ไม่ <laughs> ไม่ artillery ขอโทษ รถเราเยอะแล้วปืนใหญ่ อันนี้เราเยอะแล้วโอเค ที่เหลือคือบินส่งเสบียงไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ โอเค ไม่มีอะไรละ ปืนเราเยอะเกินเหรอเนี่ย เรามีเท่าไหร่50,000เหลือ50,000โอ้ย ต่ำมาก โอเค อันนี้อะไร N R I R E Y R แกเป็นกิฟฟินนี่มาขอเครื่องบินอะไรเนี่ย อุดมการณ์ก็ไม่เกี่ยวกับละ เอ้าเปิด เอาไปกดอันนี้เวลาเขากดเองเฉย โอ้ จบละ โอ้โห ปืนก็ไม่ได้วิจัยไว้ จบเลย โอเค ทีนี้มาอุตสาหกรรมดีกว่า สตาเลียนการ์ดยังบุกไม่เสร็จอีกเหรอ นานแล้วนะ นายเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูก็ไม่ได้ โอเค ดูได้ละ โอ้ เสียไปหลัก200,000เอง นานแต่เขาเสียน้อยเนาะ โอเค
Answering the call.
General เราก็มีแล้วนะฮะ เราก็เอามาใส่ซะ ไหนใครเน้นป้องกัน อารูน่า โอเค
Our lands must be preserved.
ไหนใครป้องกันเก่งๆบ้าง คนนี้ เอ้ย เดี๋ยวแอปเปิลแจ็คกับพิงกี้พาย
Ready to do our part.
นายป้องกันเก่งมากเลยเหรอ
How do I hold a gun with hooves?
ใครเนี่ย นี่หมาหรือตัว <laughs> ทำไมรู้สึกแบบ แปลก
Magic makes us strong.
ๆ โอเค เอาทหารใส่เลยดีปะ เราใส่เลยเลยเนาะ
Ready to do our part.
มัน ถึงแม้ว่า ทหารเราจะกากแต่มัน
Ready to do our part.
โอเค ตอนนี้ทหารมีเท่าไหร่ละ
Our lands must be preserved.
มี800,000เราต้องทำให้ พอๆกันกับพวกแชงลิงนะฮะ แชงลิงมีเท่าไหร่ แชงลิงมี800,000เหมือนกัน มา เราจะทำให้เหนือกว่าไปเลย เกณฑ์มาเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ เอาให้เต็ม24ดี กว่า
Ponies at the ready.
โอเค 4บวก4บวก4บวก5บวก5คิดยากเหรอ 22กองไง บาปะเนี่ย 1 2 3 4 1 2 3 4 5 โอเค ครบละ นั่นไง โอแชงลิง นี่ไงเห็นไหม เขาจะประกาศสงครามกันเราแล้ว เอ๊ะ ไหนมาสิ รออยู่ โอเค แล้วเราก็เอาทหาร อันนี้นะครับ มาคุมทะเลเราไว้ โอเค อันนี้ขาดอะไรขาดปืน ไม่เป็นไร โอเค ไหนไม่เห็นประกาศสงครามเลย โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะเน้นไปที่ความเร็วการผลิตนะ ซึ่ง ตรงเนี้ยผมเห็นว่าเขาให้ Factory Output มาบวก 10% หวังว่ามันจะช่วยเราได้นะครับ แชงลิงเขาประกาศสงครามกับเรา ดีนะเกณฑ์ทหารทัน อันนี้อะไรไม่ให้แล้ว แค่นี้ก็เยอะแล้ว อันนี้อะไร เรือ โอเค ทางเรือสินะ ไม่ โอเค อันนี้ดีกว่า spy เราจริงด้วย spy เราไม่ได้อัพเลยนะฮะ แต่ก่อนเนื่องจาก โรงงานส้มแล้วไม่พอ แต่ตอนนี้เรามีเยอะละ เราก็เอามาอัพ spy บ้าง โอเค อันนี้ แล้วก็ ขอรหัสพวกเชียงลิง โอเค อะไรเนี่ย spy ลืมอัพ ไม่ได้ลืมสิ ใช่ ก็ลืมนั่นแหละ มันก็ใกล้ๆกัน นี่อะไร Artillery Expert โอ้ย สวย เฮ้ย พิงกี้พาย สายโหด โหดมาก
Ponies at the ready.
โอเค เรามี 800,000 ทหารเรามี 1.28 ล้านละ เดี๋ยวพวกนี้รอเกณฑ์มาแบบดีๆแล้วกันนะ โอเค ปืนเรายังไม่ได้วิจัย ทุกคน ว่าแต่ปืนนี้ปืนอะไรอ่ะThe Commonwealth New Maryland Join the Entente Entente อ้าว New Maryland อ๋อ จอยกับ Aquilian เหรอ โอเค ทำไมนายไปเข้ากับไอ้พวกกิฟฟินนะฮะ ไม่เข้าใจเลย แทนที่จะเข้ากับโพนี่ด้วยกันเอง ไปเข้ากับ River Republic ก็ได้ ไม่เห็นตรงนี้เลย Stallion Guard ยังบูมไม่เสร็จอีก โอเค จะว่าไปปืนใหญ่แล้วก็ขาดนะเนี่ยนะ ใช่ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ตอนนี้ปี 11 แล้วเราก็วิจัยนี้ได้แล้วสิ เดี๋ยวก็มาวิจัยนะ จริงๆ ปืนใหญ่ระดับหนึ่งน่าจะเจาะพวกแชงลิงเข้าอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เราก็ไปสร้างโรงงานให้ Crystal Empire ซะ ชิบหายแล้วเสบียงไม่พอ <laughs> ตรงนี้เสบียงไม่พอ โอเค สร้างให้เขาหน่อย เชโรงงาน
Our lands must be preserved.
อะไร The Great War The Cherry อ๋อมาแล้วนี่ ชิบหายละ The Great War มหาสงคราม แซงลิงได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าเราจะประกาศสงครามกับ Equestria นะฮะ แล้วก็พวกแชงลิงได้ทิ้งระเบิดเมืองต่างๆของพวกเรา นี่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ Equestria ไม่ได้เห็นสงครามครั้งใหญ่มาหลายทศวรรษแล้ว ศตวรรษสิ และสาธารณชนก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหล่าแชงลิงดูมุ่งมั่นและมั่นใจในการกระทำของพวกเขามาก ซึ่งไม่สามารถพูดถึง Equestria ได้ จะใช้เวลาสักครู่สำหรับประเทศม้าที่จะทำให้เศรษฐกิจของพวกเขาเข้าสู่สงคราม เราจะสังเกตการ <laughs> ฮ่าเขาน่าจะคิดว่าเรายังไม่ได้ลบ debuff สินะ debuff เราลบไปแล้วเรียบร้อย ทำอะไรใช่ไม่ได้หรอพวกแชงลิงเอาไนท์ควีนอะไรเนี่ย คิวลิตอ๋อ โอเค นี่อะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้เชิดไนท์ควีนเมื่อกี้คือมันเป็นอารมณ์ประมาณ ว่า
Keep it up, every pony.
เราไม่ใช่สี่ก็คือฮีโร่ศัตรูไม่ใช่ฮีโร่ศัตรูฮีโร่วีรบุรุษสงครามถูกยิงตกนะฮะโอเค Firewall for now เฮ้ย ไม่ ไม่ อย่าหลุด ไม่ โอ้เชียดมีหลุดละ แนวรบ อะไรเนี่ย เป็นการหลุดที่แย่มาก โอ้ ไม่ Firewall for now The small train situation in Pony will really โอเค มันเป็น มันเป็นเรื่องราวดราม่านะครับของพวกนางเอกของ My Little Pony นะ ก็คือพวกTwilight Applejack นั่นนู่นนี่นะครับ ซึ่งก็ได้จากลากันมาเพื่อมาทำสงคราม ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มาก โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเจอกันที่บ้าน แล้วตอนนี้ผมลืมดู political power ว่าเรามีเยอะแล้ว โอเค เราก็เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า โอเค อุ้ย โหดเกิน
Ready to do our part.
โหดเกิน เฮ้ย ไม่ มันก็โหดไป ร้องงี้ก็โหดไป
Pin them down.
ไม่ สตาร์เลียน มาช่วยหน่อย ไม่ ไม่ ร้องงี้เลยเหรอ โอ้ย โหดไปบางที
Keep it up, every pony.
อุ้ย ดูรถถังมันดี โหดไปไหม โอ้โห บุกงี้
Neither snow nor rain can stop us.
บุกงี้ใครมันจะตั้งตัวทันโอแล้วก็คือมาเร็วมาก แล้วตรงนี้ก็คือโดนล้อมไป10กว่า
Answering the call.
division เกือบ20 division โอ้โห โอเค
Pin them down.
พวกโพนี่พวกนี้มานี่เลย มานี่เลย โอเค แย่มาก ดูมันหลุดสิ แล้วแบบคือเร็วมาก มันมาเร็วมาก ทุกคนคือแบบ ไม่ เร็วไป โอ้โห แล้ว spy ก็ อ๋อ โอเค spy ใหม่ ลงมาข้างล่างเลยพวกนาย โอเค ลืม spy อีก โอ้ ลืม spy <laughs> โอเค โอ้ไม่นะ ไม่ มันก็โหดไป
Pin them down.
แล้วคือมันก็ตีเราเพื่อถ่วงเวลาไว้อะแล้วตรงนี้ก็จะโดนล้อมใช่ผมดิ
Ponies, fire!
โอ้ยเช็ด holy shit
Advance! Pin them down!
โอเค เราตีมาเพื่อช่วยคนอื่นแล้วกัน เร็วๆรีบออกมาเร็ว อ๋อ แย่มากอ่ะ โอ้โห ล้อมงี้
Answering the call.
ก็เร็วไปอ่ะ เร็วไป โอเคดีนะออกมาได้ อ๋อ อ๋อ ไอที่มันโผล่มาข้างหลังเมื่อกี้ปะ ใช่ไหม อ๋อแล้วมันก็บุกมาเราก็เลยหลุดโอเคเข้าใจละ แย่แย่สุดๆแย่มาก แนวป้องกันหนึ่งหลุดเพราะงี้หรอ เป็นไปไม่ได้นะโอเคแนวป้องกันสองเราอยู่ไหนโอเคอยู่ไกลอยู่ หวังว่าเราจะปรับตัวทันนะ ตอนนี้นะครับเราต้อง ให้กอง ทหารเนี่ยมา
Give them no quarter.
ป้องกันไว้ก่อน โอเคส่วนพวก
Ponies fire!
แนวรบจากสตาเลียนการ์ดเราก็โล่งเลยเพราะเราต้องเอามาคุมตรงนี้นะ แย่สุดๆโอ้ my god นี่อะไร โอเคอันนี้ประมาณว่า มีลูกศิษย์นะฮะของเซเลสเทียเนี่ยมาหา เป็นเท่าที่อ่านมารู้สึกว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับมาหาเซเลสเทีย ซึ่งก็ได้ทำให้เธอเนี่ย ตกใจนะครับแล้ว ลูกศิษย์ของเธอเนี่ยก็จะมา ช่วยเซเลสเทียนะครับในการทำสงครามโอเค เราก็จะได้ General Sunset Simmer นะฮะมาช่วยในการทำสงครามโอเคแล้วก็กดไป buff อันนี้มันเอาไว้บุกดีกว่านะเอาจริง <laughs> เธอไม่ค่อยช่วยอะไร นี่เรามีลูน่าแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะฮะ buff ป้องกันเยอะอยู่ เฮ้ยเรือใช่ลืมไอ้เรือ เรือ ลืมไปหมด โอ้ my god เรือโดนจมวัน เดี๋ยวนะเรามีเรือทำไมเราไม่ใช้วะ โอ้เย่มาก โอเคเป็นม้าใช่ไหมแต่คนละอุดมการณ์เลยไม่ให้ สงครามที่บ้านฉันนี่ก็ตายหาอยู่แล้วไม่ให้ <laughs> มาดูแนวรบกันก่อนเลยมา โดนล้อม
Ponies fire!
เท่าไหร่30,000โอ้โห น่ากลัวมากมันโจมตีน่ากลัวมาก ไม่ได้ไหม เอาไม่โผนี่ โอ้หลุดเมืองนี้ไปตรงนี้ก็โดนล้อมอีก20,000ไม่ตายสิ
Ponies fire! Answering call.
เนี่ยใช่คือเราอะไม่มีสนามบินเพียงพอด้วยแล้วก็เลยหลุด แล้วก็โดนล้อมอีกรอบนึง <laughs> ไม่ได้ ก็โดนล้อมบ่อยไปนะบางที
Magic makes us strong.
ถ้าเราปล่อย Crystal Empire ไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมตรงนี้หลุดมากเลยอะ เค Crystal Empire ไม่น่าจะ เป็นไรอะเนาะ
Magic makes us strong.
ขอโยกทหารมาหน่อยแล้วกันนะ โอเค ขอหน่อยนะ เออใช่ลืมไอ้ที่ ใช่ใช่ใช่โอเค แก้ได้ละแก้ได้ละ อ่า โอเค โอเค เอาจริงๆดีนะที่เราแก้ debuff ทันอะ เล่น Equestria เอาให้อารมณ์เหมือนกับเล่นโซเวียตเลยอะในเกมหลักอะ ที่แบบ ต้นเกมจะมี debuff ให้แล้วให้เรารีบแก้ ถ้าเราแก้เร็วมันก็ดีไปนะ เหมือนกันเลยอารมณ์เดียวกันเลย และไอ้แชงลิงก็คือเยอรมัน <laughs> ดูมันบุกสิ ถ้าแนวรบตรงนี้ไม่แตกนะ เราก็คงไม่เสียเมืองนี้หรอกอะโอ้โห แย่มาก ว่าแต่นี้คืออะไร อ๋อ มันเป็น doctrine ก็คือ วิธีการรบแบบสมัยใหม่นะ ซึ่งเราก็ต้องวิจัยอันนั้นก่อน วิจัยพวกเครื่องเจ็ตนะครับ อันนี้อะไร conscription crisis วิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่ง วิกฤตการเกณฑ์ทหาร กลุ่มผู้คัดค้านและผู้รักความสงบกลุ่มหนึ่งพยายามหลบเลี่ยง ร่างดังกล่าวตั้งแต่เริ่มสงคราม แต่วันนี้สถานการณ์ได้มาถึงจุดแตกหักแล้วม้าจำนวนมากมุ่งมั่นที่จะ หลีกเลี่ยงการถูกส่งไปยังแนวหน้า หากปล่อยทิ้งไว้อาจนำไปสู่การขาดแคลน pony power อย่างร้ายแรง <laughs> ก็คือ manpower นั่นแหละนะครับกำลังสำรองแต่ว่ามันเปลี่ยนคำนิดหน่อย แล้วเขาก็ให้ตัวเลือกเรามา 3 อันก็คืออันแรกเนี่ย ก็คือ เขานะมีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับ แล้วอันที่ 2 ก็คือ pony ทุกคนนะต้องสู้นะ แล้วอันที่ 3 ก็คือ ขยี้พวกมัน ถ้าพวกมันไม่คิดจะเข้ามาสู้นะฮะประมาณนั้น โอเค ซึ่งแต่ละอันก็จะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันไปนะ ซึ่งผมกดอันกลางดีกว่า เพราะว่ามันดูไม่มีผลอะไร แล้วคือหน่วยเนี้ย <laughs> หน่วยที่เราจะเอาไปอุดไอ พวกที่แบบ กองกำลังไม่เต็ม24กลายเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปซะแล้ว เป็นหน่วยที่จะมาป้องกันทุกที่ที่มีการบุกอย่างรุนแรงของแชงลิงนะฮะ คือดีนะที่เราเกณฑ์ทหารทันน่ะ คือตอนแรกเราก็เกณฑ์น้อยไง เพราะว่า เราไม่มี manpower นะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้ว เราสามารถเกณฑ์ทหารได้เยอะขึ้น โอเค ตรงนี้พวกแชงลิงกำลังอ่อนแอ เราก็บุกไปเลยนิดหน่อย บุกพอเป็นพิธีนะฮะ ไม่ต้องบุกเยอะมาก